สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกับก้อย MMBIKE นะคะ วันนี้จะพาชมนะคะรถในร้านว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่คันแรกเลย คันนี้เป็น Kawasaki ZX สิบ นะคะเอ่อเป็นโมเดล สองพันสิบแปด ค่ะ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ สี่พันหกร้อย กิโลนะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาท และที่สำคัญนะคะ คันนี้สภาพใหม่เหมือนรถป้ายแดง เพราะว่าเจ้าของมือเดียว ไม่ล้มไม่ชนสีเดิมทั้งโรงงานเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเช็คมาแล้วไมล์เนี่ยถ้าไม่ใช่ไมล์แท้ก็ยินดีคืนเงินให้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะว่าคันนี้มาพร้อมของแต่งอะไรบ้าง อ่ะ
บอกเลย
เดี๋ยวเช็คไมล์ก่อนนะคะ
ไมล์แท้แน่นอนครับ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลนะฮะ
เสียงดีเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคะ
อ่า
ทีเดียวติดเลย
อ่ะ สตาร์ทให้ดูอีกทีหนึ่ง
อ่าโชว์อีกทีค่ะ
นะครับ
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเหมือนแม่ค้าเลยนะคะ
จริงว่า
จริงค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะว่าคันนี้มาพร้อมกับของแต่งอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เป็นชิ้นหน้าแต่งนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับครอบเฟรมคาร์บอนนะคะ กันล้มกลางนะคะ จี บี Racing ท่อ Trickstar นะคะ อันนี้เบิกใหม่
โหนี่
ราคาอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท Made in Japan
ท่อ Made in Japan เลยนะครับ Trickstar นะครับ เป็นไทเทเนียมนะครับ ไซส์สิบคือจริงๆแล้วเนี่ยคอท่อเขาจะเป็นไทเทเนียมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือที่เสริมเข้ามาเป็น slip-on แต่เป็นไทเทเนียมเหมือนกันนะครับ แรงมากนะครับ
อย่าลืมนะคะ คันนี้สุดพิเศษก็คือมาพร้อมลายใหม่ สีใหม่
ใช่
ใช่ สีเขียวสวยมาก หายากนะคะ สีเขียวปกติเราจะเจอแค่เป็นสีดำเขียวเนาะแต่วันนี้มีเป็นสีเขียวล้วนเลย
อืม หายากมากเลยนะ
สวยมาก
แล้วมาพร้อมกับเลขไมล์ที่
น้อยมาก
น้อยมากนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ กุญแจสองดอก book service ครบนะฮะ
คันนี้มาพร้อมกับยาง Pirelli นะคะ
ลูกค้าสนใจนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร
ศูนย์หกสาม หนึ่งเก้าห้า สามห้าสองสอง ค่ะ
นี่ เข้าไปติดตามได้ที่ไหนครับ
เพจ MMBIKE นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์นะคะ มหาชัยสมุทรสาคร
อืม
หรือติดต่อผ่าน Facebook เอกชัยเสี่ยงหว่อง สุทธิการเสี่ยงหว่องก็ได้นะคะ เช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ